สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ Channel ที่เรื่องเงินเงินทองทองเป็นของนอกกายนะครับ ครับ ดอยกันแล้วก็ดอยกันไปนะฮะอ่าล้อเล่นนะครับ อ่ะ มาครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่เราจะมารีวิว พรีวิวนะครับ ตัววิดีโอ Bait and Beach ที่ทาง Morning Moon Village Official เนี่ยเขาปล่อยออกมานะครับ ให้เรากาวนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เรากาว คือมากาวเราครับเพื่อนๆ เรียกว่ากาวนี้นี่แบบเหนียวหนึบๆมาเลยนะฮะ อ่ะ มานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูวิดีโอตัวนี้กันเลยพร้อมๆกันนะฮะอ่ะ ขออนุญาตถอยไปนิดหนึ่งฮะ อ่ะ นะครับ Announcement Bait and Beach นะครับ Major Update ต้องยอมรับจริงๆว่าคราวนี้เนี่ย Major Update ของแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะว่าระบบตกปลาเข้ามานะครับ แล้วก็การ stake นะครับของ Aussie Aussie ที่เป็นฟาร์ม K-Cup นะครับ ดูมินะครับ เรียกว่ามากันแบบจัดเต็มหนักๆ ผมผมเชื่อเลยว่ารอบนี้เพื่อนๆเข้ามานะฮะ มีมึน มีงง ได้สนุกกันแบบเต็มที่แน่นอนนะครับ เป็น Major Update กันเลยนะครับ อ่าไปต่อครับอ่าอันนี้ก็เป็นระบบตกปลานะครับ ก็ในตอนที่คุณเนนินเขาไปออก เอ เอ็ม เอ ก็มีภาพนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการตกปลา ซึ่งการตกปลาเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวของตัว Fishing Rod ก็คือตัวคันเบ็ดนะครับ กับตัว bait ที่เป็นตัวเหยื่อตกปลานะครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะฮะ อันนี้ก็คือ New Feature Fishing System นะฮะครับ จากภาพเมื่อกี้มาถึงภาพนี้นะครับ ก็เป็นการบอกเราว่ามี Fishing Spot หรือจุดตกปลาเนี่ยหลายจุดด้วยกันนะครับ ในแต่ละแมปนะฮะ แล้วก็คุณเนนินได้กล่าวไว้ว่าในแต่ละจุดเนี่ยก็จะได้ปลาสายพันธุ์ต่างๆที่ไม่เหมือนกันด้วยอ่านะครับ ก็แล้วแต่จุดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเล็งไว้เลยนะเพื่อน ผมเนี่ยเล็ง Toxic Lake เอาไว้เลยนะครับ ผมอยากจะได้ปลาสายพันธุ์ Mutant Mutation นะฮะครับ ไปดูนะว่าจะมีกันไหมนะฮะเนี่ยนะครับ เออตำแหน่งนี้นะเพื่อนๆ คือไหนๆก็ทำไอ้ที่ยื่นตกปลามาแล้วนะ ผมติงนิดนึงนะ ทำไมไม่ทำสะพานข้ามไปเลยนะครับ ไหนๆก็ทำยื่นมาครึ่งทางแล้ว ทำอีกครึ่งทางนะครับ เราจะได้ไปแมปใหม่กันนะครับ Location Update Fishing Spot นะครับแซวเล่นนะฮะครับ ไปต่อฮะ โอ้โห เพื่อนๆ อันนี้นี่แบบหนักเลยนะ หนักเลย โดนกาวเข้าไปหนักเลยนะครับ อ่ะ มาลองไล่กันนิดนึงนะเพื่อนๆ Fishing Rod เนาะนะครับ อันนี้ก็ Mermaid อ่านะครับ อันนี้ก็โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ตอนนี้กล่องกาชาปองปล่อยมาแล้วนะครับ ที่ N อ่า BitKub เอ็น เอฟ ที นะครับ ผมไปเปิดไล่ดูเล่นๆมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว bait ตัวเหยื่อเพื่อนๆดู มีนี่มี double double เขี้ยวเขี้ยวสองสองเขี้ยวอ่านะฮะ อันนี้เป็น silver ป่ะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบทำจากบลอนหรือโกอะไรอย่างงี้ไหมเพื่อนๆมันจะแบบมีผลไหมกับการที่แบบจะตกได้ปลาสายพันธุ์ดีอะไรอย่างงี้นะฮะ เรียกว่าคือเรียกว่ามีแค่แค่ตัว Fishing Rod เนี่ยก็เยอะแล้วนะครับหลายรูปแบบมีตั้งแต่ระดับ Common ไปจนถึงระดับ Relic เลยนะเพื่อนๆ ตัว bait นี่ก็เหมือนกัน ผมว่านะเออก็คงจะมีระดับไล่กันไปนะครับ ความหายากก็คงจะไล่ระดับกันไปนะครับ ดูสวยงามทีเดียวนะฮะอ่ะนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ปลาที่เราสามารถน่าจะตกได้นะเพื่อนๆอ่าก็มีปลากัดนะ ใครจองปลากัดไว้ก็อ่าเอาเลยนะ มีกุ้งใช่ไหมเพื่อนๆ เขาใช้คำว่า new resource นะฮะ fish collection อ่ะ collection ผิดพิมพ์ผิดนะ เออทีมงานฝากด้วยนะครับ ทีมงานนะ ครับนะครับ เรื่องอย่างเงี้ยเก่งนะฮะ จับผิดนะครับอ่า ปิรันย่าไหมเออปิรันย่านะเพื่อนๆอ่ามีก้างปลาด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาเป็นคอลเลกชันหรือเอาไปเลี้ยงได้ด้วยไหมนะเพื่อนๆ เห็นเขาว่าปลาที่เราตกได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงได้ด้วยนะ อืม น่าเลี้ยงเป็นคอลเลกชันผมว่าสนุกเลยอ่ะนะครับ ถ้าเอาไปเลี้ยงได้แล้วมีคอลเลกชันปลานะเพื่อนๆ เอามาขิงกันได้อย่างเงี้ยโอ้ยมันแน่นอนนะฮะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ New Zone Unlock นะครับเพื่อนๆ อันนี้โซนอะไรฮะ พีระมิดนะครับ อียิปต์นะครับ มาเทียบกับภาพนี้นะเพื่อนๆ ผมเชื่อว่ามันคือจุดนี้นะ เออ มันคือจุดนี้แหละนะครับ ที่ยังล็อก locked อยู่นะครับ อ่า อันนี้ชายหาดนะครับเพื่อนๆ ชายหาดนะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องเป็นจุดนี้ครับ มันไม่ใช่ไม่ใช่จุดนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่จุดนี้เพื่อนๆ มันชายหาดมันต้องเป็นจุดนี้ฮะ สาเหตุก็เนื่องจากว่า เออ มันใกล้กับนี่ครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นทะเลครับ นะครับ แหมผมนี่แบบฉลาดสุดยอดเลยนะเพื่อนๆนะครับ เรื่องอย่างเงี้ยนะฮะฉลาดมาก <laughs> โอเคล้อเล่นนะเพื่อนๆผมว่าตรงเนี้ยพีระมิดตรงเนี้ยชายหาดนะครับ ส่วนตรงนี้เออเออยังไม่รู้เหมือนกันนะหรือตรงนี้จะเป็นพีระมิด เพราะว่าไอ้ตรงนี้ดูทรงๆนะมันก็ไม่เชิงจะใช่นะเพื่อนมันเหมือนมันเป็น มันเป็นถ้ำมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะนะครับแล้วก็เมื่อกี้ดูจากแมปใช่ไหมดูจากไอ้ตัววิดีโอเนาะสะพานตรงนี้ก็ยังไม่ให้เชื่อมไปนะนะครับยังไม่ให้เชื่อมไปเพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้นะเพื่อนๆว่า ไม่แน่นะชายหาดกับ ชายหาดกับตัวพีระมิดเนี่ยอาจจะโซนเดียวกันเพื่อนๆสาเหตุนะครับอันนี้ผมผมกาวของผมเองคนเดียวนะเออผิดอย่าว่ากันนะเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนี่ยมันคือทะเลทะเลทรายเพื่อนๆดูสิ ใช่ไหม คือมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้หรือว่าภูเขาอ่าสีเขียวๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆจะบอกตรงนี้ก็ไม่น่าใช่นะฮะใช่ไหมฮะ แต่ตรงเนี้ยนี่คือโซนทะเลทรายครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมเดาเลยนะ ชายหาดเมื่อกี้ที่เราเจอนะครับกับพีระมิดเนี่ย คือโซนตรงนี้ครับเชื่อมต่อจาก Rocky Road นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็กาวส่วนตัวนะเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับเดี๋ยวก็คงทราบแหละนะครับณวันที่ เขาจะปิดระบบวันที่ยี่สิบเก้านะเพื่อนๆเดี๋ยววันที่สามสิบเราก็คงจะรู้กัน ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเปิดให้ คือยี่สิบเก้าเนี่ยผมว่าปิดเพื่อเตรียมระบบแหละไม่รู้จะเปิดมาเจอเลยหรือเปล่านะนะครับแล้วก็ตัว Fishing Rod นะครับก็จะเปิดให้มิ้นเปิดให้ กล่องคาจะปองให้ไปแย่งกันซื้อนะวันที่สามสิบนะนะครับกล่องแรก นะครับ อ่ะไปกันต่อก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนี่ Fishing Pond นะฮะ Fish Pond นะฮะ ตัว Fish Pond ก็ ผมก็คือการนำมาสเต็กนะนำปลาที่จับได้เนี่ยมามาเลี้ยงเออผมเดาผมคิดว่าอย่างนั้นนะนะครับ เออแต่ถ้าฟังจาก เอ็ม เอ นะ คุณเนนินบอกว่าเราจะได้เราเอาปลาเนี่ยไปแลกกับสเวนสเวนจะให้อาหารปลามาเออเริ่มงงๆเนาะงงๆแล้วอาหารปลามาใส่เข้าไปในคล้ายๆแบบเราทำฟาร์มอะ ทำฟาร์มปลานี่ไง new farm เห็นไหมเป็น new farm นะฮะอาหารปลามาใส่ พอเราเอาอาหารปลามาใส่มันก็คล้ายๆกับการเอาเมล็ดไป ปลูกนะครับรูปแบบเดียวกันถ้าใส่อาหารปลาไปเยอะๆเราก็จะได้ผลตอบแทนออกมาเยอะๆนะครับซึ่งผลตอบแทนตัวเนี้ยก็จะออกมาในรูปแบบของเนี่ยนะครับ ตัวกิลอ่าจะเป็นเหรียญที่ใช้ในตัวระบบเกมอีกเหรียญหนึ่งละจะเป็นโทเค็นละอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งตัว Fish Food ตัวเนี้ยนะครับเราจะได้มาจากสเวนนะครับซึ่งเราจะมาฟาร์มตรงนี้อ่านะครับเป็น New Farm System นะครับ โอ้โห ตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมเดาไม่ถูกนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพอจะกาวเดาๆได้นี่ลองคอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆ ผมเดาไม่ถูกจริงๆหนึ่งนะฮะไข่มุกดำ เออ อะไรฮะ ดอกบัวนะครับ อันนี้อะไรอะเชือก เชือกเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้เลย <laughs> อันนี้สาหร่ายน้ำโอ้ย คือสวยมากเพื่อนๆ สาหร่ายน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตไหม ช่วยเพิ่มผลผลิตในการทำฟาร์มไหมเพื่อนๆ หรือเป็นของที่ได้จากตัวเนี้ยไอตัวไข่น้ำเนี่ยตัวเนี้ย แล้วไข่น้ำนี่จะได้มาจากไหน New item เอ็น เอฟ ที staking and more นะฮะ ไข่น้ำนี่ได้มาจากตัว Bubble ไหม Bubble ที่เกิดจาก Aussie Aussie ไหม นะครับ เอาไปแลก เอาไป craft ได้ มาได้ไข่น้ำ ไข่น้ำเปิดออกมา มาลุ้นว่าได้ไอเทมอะไร อย่างนี้ไหม อันนี้ผมผมเดาเองนะ ว่าเอ่อเราต้องไป craft ไข่น้ำมาก่อน จากไข่น้ำเนี่ยเราต้องไปลุ้นอีกทีว่าเปิดออกมาจะได้ไอเทมอะไร แล้วไอเทมนั้นอาจจะมี ส่วนที่ช่วยให้นะครับ เพิ่มผลผลิตไหมอ่าหรือเป็นของเอาไป stake เอาไปช่วยเพิ่มพลังในการ stake ไหม หรือแค่สวยงามดอกบัวอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เออ เดาไปเรื่อยนะเพื่อนๆ หรือเปิดมาเป็นไข่มุก ไข่มุกดำไข่มุกก็เอาไปใช้ในการ craft ของได้อีกอะไรเงี้ย เอออู้ เรียกว่ามาเต็มแบบเดาไม่ถูกเลยนะเพื่อนๆ ไปต่อครับ อันนี้ผมผมผมเชื่อว่า เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของแค่การ ผสมพันธุ์นะของ Aussie Aussie ซึ่งน่าจะเป็นรูปแบบเดิม อ่านะครับ แต่ New Item ในที่นี้ก็คือ Aussie Aussie แหละที่มันสามารถที่จะเอามาใช้ในการทำอ่า stake ได้เนาะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ออกมาเป็นตัว Bubble นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ระบบผสมพันธุ์เฉยๆนะฮะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบคลิปนะครับ ก็ get ready for fishing นะครับ พร้อมกันมานานแล้วนะครับ รอกันสิ้นเดือนเจอกันแน่นอน นะครับ สิ้นเดือนหรืออวันที่หนึ่งตุลานะครับ มาแน่นอนนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับเราไปดูกล่องกาชาปองกันหน่อยเพื่อนๆอ่ะนะครับ กล่องที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ปล่อยแล้วนะที่ BitKub เอ็น เอฟ ที นะ เพื่อนๆสนใจลองไปเปิดกันดู นะครับ อีกสองวันนะครับ ก็คือ อ่าจะเป็นวันที่สามสิบ กันยายนนะครับ เตรียมเงินไว้เลยนะเพื่อนๆสำหรับกล่องที่หนึ่งนะครับ จะเปิดให้ทั้งหมดสามร้อยชิ้นเพื่อนๆ แล้วก็ในสามร้อยชิ้นนี้นะครับ เขาให้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์นะครับ ก็คือว่า รอบนี้ไม่มี whitelist นะเพื่อนๆ กล่องที่หนึ่งไม่มี whitelist นะครับ ความเร็วเป็นปีศาจเท่านั้นนะครับ แล้วก็หนึ่งชิ้นต่อผู้ใช้งานเท่านั้น นะครับหนึ่งชิ้นต่อผู้ใช้งานอ้าวมาดูตัวท็อปดีกว่า ดูตัวท็อป เน็ตผมช้านิดนึงนะ อันนี้ เอส เอส อาร์ นะฮะ เราไปดู ยู อาร์ กันเลยนะครับ ยู อาร์ ยู เอส อาร์ นะ อ่ะ มาละ อันนี้คือตัว โอ้ มันได้เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะเพื่อนๆสำหรับตัว Blue Cup Fishing Rod ตัวนี้นะ เป็นตัวเรียกว่าเป็นไอเทมพิเศษใน drop นี้นะ อืม นะครับ แต่เป็นแค่ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อ่า ทีนี้ตัว ยู เอส อาร์ นะครับ เป็นมังกรไหมเพื่อนๆ นะ Leviathan Leviathan Fishing Rod นะครับ ระดับ ยู เอส อาร์ นะฮะ สวยมากนะครับ แล้วก็มีแบบเป็นฟอยล์ด้วยนะ โอ้ยมีแค่หนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆ ที่เป็นฟอยล์นะ โอ้ ฉากหลังเดียวกับตัว diamond ที่เอาไป craft diamond นะนะครับ เอา diamond ไป craft ตัว jewel นะฮะ ระดับ Legendary นั่นแหละนะครับ เป็นฟอยล์แบบ Legendary นะฮะ อันนี้อะไรฮะ Kraken Fishing Rod มันคือตัวอะไรครับเพื่อนๆ ปลาหมึกไหมอืม น่าจะเป็นปลาหมึกนะอ่าใช่ ปลาหมึกเนี่ย ผมจำได้เลยนะ อ่า นะครับ คุ้นๆอยู่ตามรถเข็นนะฮะ ตัวนี้นะ ครับ ไม่ใช่นะฮะ <laughs> อ่ะ ไปต่อครับ อันนี้ตัวอะไรฮะ โห โพเซดอน อ่า ที่อยู่รัชดาซอยสี่ป่ะ ไม่ใช่นะครับ อ่า ยังนะ โพเซดอนนะครับ เทพโพเซดอน Fishing Rod นะ ยู เอส อาร์ มีฟอยล์ตัวหนึ่ง เพื่อนๆเฮ้ยนะฮะ อยากจะได้มาครอบครองนะครับ หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สามสิบ กันยานะครับ สิบสาม ครับ เตรียมให้พร้อมนะครับ เพื่อนๆ ความเร็วด้วยนะฮะ ไม่มีแต่เงินไม่พอนะเพื่อนๆนะครับ มีแต่เงินไม่พอนะครับ ต้องมีความเร็วด้วยนะครับ อ่ะ ตัวนี้อะไรฮะ Silent Fishing Rod นะครับ มีอัญมณีติดมาด้วย เพื่อนๆเห็นปะโอ้โห สวย Silent Fishing Rod ความเงียบเป็นปีศาจนะครับ ยิ่งเงียบ ปลาไม่รู้ตัวนะครับ ตกได้ของดีๆแน่นอนนะ อ่ะ มาระดับ ยู เอส เอส อาร์ ครับเพื่อนๆ Relic อืม Angelic Fishing Rod ครับผม สุดยอดจริงๆนะฮะ นะครับ Angelic Fishing Rod นะครับ ในทุก drop นะครับจะมีอย่างนี้เหมือนกันหมด นะครับ คือ มันจะเป็นเฉพาะ Blue Cup Rod นะครับ Optimism Fishing Rod แล้วก็ drop ที่สามมันจะเป็นอของ อตัว Bittoon Fishing Rod เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ในทุกๆ drop นะเพื่อนๆมันจะมีอย่างเงี้ยที่เป็นระดับ แต่จำนวนอาจจะไม่เท่ากันนะนะแต่มีแน่นอนนะครับ Angelic Fishing Rod Silent Fishing Rod นะฮะตัว Leviathan Fishing Rod ใช่ไหมอ่าแล้วก็ตัวมังกรตัวนั้นนะเออนะครับอย่างเงี้ยที่เป็นมาตรฐานนะมีเหมือนกันหมดทุก drop เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้อง เรียกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆกาวไว้ว่าเฮ้ยเพื่อนๆอยากได้แบบ อะไรอ่ะ อยากได้ ตัว เบ็ดตกปลาที่เป็นแบบเฉพาะ drop นั้นๆอ่าเพื่อนๆก็อาจจะรอก็ได้ นะครับสำหรับคนที่ได้ whitelist นะเพื่อนๆอาจจะรอแบบสมมุติว่ามี งบประมาณจำกัดนะครับอาจจะรอไปนะครับแล้วก็ไป เลือกใน drop นั้นๆสำหรับคนที่มี whitelist นะเพื่อนๆสำหรับ drop ที่สองกับ drop ที่สามนะไม่ว่าจะมี whitelist หรือไม่มี whitelist นะได้คนละสามคันนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเตรียมเงินทั้งหมดสามสิบเก้าครับนะฮะผมบอกเลยนะครับว่า มีแต่ whitelist ผมว่ามันอาจจะหมดตั้งแต่ whitelist หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะเขาปล่อย whitelist ออกไปเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆแล้วถ้า whitelist ซื้อคนละสามคันนะฮะ สมมุติว่ามีสักร้อย whitelist เนาะเพื่อนๆสามคันใช่ไหมมันก็จะสามร้อย คันไปละสามร้อยเบ็ดตกปลานะมันก็จะเหลืออีกสามร้อยกว่า ชิ้นให้เพื่อนๆเออก็อาจจะพอนะเพื่อนๆอาจจะพอนะครับ ก็ความเร็วเป็นปีศาจนะเพื่อนๆ สำหรับรอบ public นะนะครับคนละสามคันนะ ถ้าสมมุติเอาว่าผมเหมาหมดเลยอะผมเหมาหมดทุก drop เลยนะครับ drop แรกได้หนึ่ง drop ที่สองได้สาม drop ที่สามได้อีกสาม ฟุกนะฟุกได้หมดเลยทันหมดเลยทั้งหมดผมจะเสียไปได้มาเจ็ด เจ็ดเบ็ดเจ็ดคันเนาะเออ เจ็ดคันเจ็ดเบ็ดนี่ก็เท่าไหร่ฮะ เก้าสิบเอ็ดครับ เก้าสิบเอ็ดครับก็คูณห้าสิบไป สี่พันห้าร้อย นะครับแต่ผมเชื่อว่า สี่พันห้าร้อย เนี่ย อันไหนเพื่อนๆไม่ชอบนะ ไปปล่อยในเมกะแลนด์เนี่ยอาจจะได้นะราคานี่ดีแน่นอนนะเพราะว่า มันจะรวมทั้งหมดนะเพื่อนๆหกร้อยห้าสิบคูณสองเป็น หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย บวกหกร้อยบวกสามร้อย มันจะมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย คันที่จะถูกปล่อยออกไปในสาม drop นี้นะครับ ก็ เรียกว่าเป็นความที่ต้องการแน่นอน เป็นที่ต้องการแน่นอนนะครับ ของเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่นะฮะ หลายหมื่นคนนะฮะในชาวหมู่บ้านทั้งหลายแหล่นะครับ ที่อยากจะครอบครองอ่าใครที่มี whitelist นะครับ ก็เรียกว่า ท่านเตรียมมาเลยสามสิบเก้าครับนะ เอาเอาเลยอ่ะนะฮะสามสิบเก้าครับมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ Angelic นี่เป็นที่หมายปองนะครับ แน่นอน แล้วยิ่งถ้าเป็น Angelic ติดฟอยล์เข้าไปด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย ได้มานี่ เอาไปขายก่อนเลย อ่ะล้อเล่นนะครับ <laughs> มันอาจจะมีความสามารถระดับ เทพมากๆนะฮะ ที่สามารถทำให้ ตกปลาระดับ เรียกว่าตกปลาวาฬได้เลยนะฮะผมว่านะ น่าจะตกปลาวาฬได้เลยทันทีนะครับ ครับ ลืมเปิดเอฟเฟกต์นะ ครับ แต่ภาพครั้งแรกที่ผมเห็นภาพเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะเพื่อนๆ ผมนึกถึงเซนเซย่า นะครับ เพื่อนๆบอกว่าเอ่อเกิดไม่ทันนะครับเซนเซย่าคืออะไรนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับ ก็สวยฮะสวยสวยมากๆเลยนะครับ ใครได้ฟอยล์มาก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะ มีชิ้นเดียวนะเพื่อนๆ แล้วก็ Angelic เนี่ย มีแค่สองอันดิอูจากหกร้อย อ๋อสามร้อย drop แรกนี่มีแค่สามชิ้นนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นฟอยล์แค่ชิ้นเดียวนะ ใครได้ก็ยินดีล่วงหน้านะครับ โอเคนะครับ ส่วน drop สอง drop สามเพื่อนๆก็ลองใครสนใจก็ลองไปเปิดเปิดดูนะเพื่อนๆนี่ ตัว Optimism นะฮะ Fishing Rod นะครับ ใครยังไม่รู้จัก เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมว่างๆอ่ะผมอาจจะทำนะ พอดีผมเล่น เอ็น เอฟ ที ไงนะครับ ตัวนี้นี่น่าสนใจนะ อยู่บน chain Ethereum นะฮะ แล้วก็ เอ๊ะ หรือ Optimism เออต้องขอโทษด้วย น่าจะ Optimism นะ อ่า แต่จะอ่าซื้อขายเป็น Ethereum นะครับ ตอนนี้ราคาฟลอร์นะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆนะ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆก็ประมาณตัวหนึ่ง ห้าพันนะ เออ เอ๊ะ ใช่ไหมนะครับ <laughs> ให้ให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะเพื่อนๆ เออ พอดี เล็งๆไว้แต่ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ ตัว Optimism แต่ว่าน่าถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าถือทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นของ Bitoon เนาะ เออ Bitoon Fishing Rod ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ผมบอกเลยนะ นะครับ จากโง่เฮงนะฮะ อ่า นะอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่โง่เฮงนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ อ่า เรียกว่า ดูจาก ภาพแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยจะ เป็นมงคลเท่าไหร่ อืม อ่า เป็นไม่ค่อยเป็นมงคล เนื่องจากอะไรครับเพื่อนๆ เนื่องจากลูมิเนี่ยไต่ขึ้นนะครับ แต่ตัว Bitkub เนี่ยไต่ลงนะครับ ครับไม่ไม่ดีครับเพื่อนๆตัวนี้ไต่ลงเนี่ยมันไม่ดีนะอืมมันควรจะเป็นการไต่ขึ้นไปทั้งคู่อ่าโอเคบิตคอยก็ไต่ขึ้นอ่านะครับลูมิก็ไต่ขึ้นไอ้ Bitkub นี่อย่าไต่ลงครับ เปลี่ยนภาพทันไหมทีมงานนะครับ เปลี่ยนภาพเป็นไต่ขึ้นแทนนะฮะ ควรจะ moon เพื่อนๆมันควรจะ moon นะมันไม่ควรไต่ลงนะมันเป็น เขาเรียกในเชิงโหราศาสตร์นะครับ มันไม่ดี <laughs> นะครับโอเคไม่ว่ากันนะแซวกันเล่นๆนะครับเพื่อนๆอ่านะครับแต่ก็นะครับในเชิงเขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆอ่า ไม่ใช่โหงวเฮ้งอ่ะเขาไม่ใช่โหงวเฮ้งเขาเรียกอะไรนะเออช่วยแก้คำผิดมาด้วยนะในคอมเมนต์ <laughs> นะครับโอเคครับเพื่อนๆก็จบคลิปดีกว่านะเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ก็น่าสนใจนะตัวนี้ สวยทีเดียวนะครับผมก็อยากได้มาครอบครองสักหนึ่งอันนะครับเอาเป็นแบบไม่มีฟอยล์ก็ได้นะครับนะครับไม่มีฟอยล์ก็ได้อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับสวยงามนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะยี่สิบกว่านาทีนะครับก็ได้สาระกันไปเต็มเปี่ยมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะฮะขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับสิ้นเดือนนี้ต้นเดือนหน้านะครับขอบคุณครับสำหรับแพทใหม่ Major Update สวัสดีครับ